ถ้างั้นแม่จะไปต่อแล้วนะ
ไปหายายหมีก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่หมีขอเปิดคลิป Stratus Resort ด้วยรูปถ่ายสวยๆนะคะสำหรับที่นี่เนี่ยเขาจะเป็นที่พักแนวโดมนะ มีอยู่สองราคาด้วยกันคือเต็นท์ใหญ่ สองพัน บาท มีห้องน้ำในตัว เต็นท์เล็ก หนึ่งพันห้าร้อย บาท แบบมีห้องน้ำด้านนอกค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงมาชมบรรยากาศเลยนะ จันจาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พาทัวร์ห้องหน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยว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 มานี่ก่อน เป็นไงคะห้องนี้
ดีมากกว่ากว่าที่เราไปนอนที่เหมือนที่เราไปนอนเมื่อวานเลยอะ
เมื่อวาน เมื่อวานกับวันนี้วิวอันไหนสวยกว่ากัน
พร้อมกันเลย
อ่า เดี๋ยวเรามาสำรวจห้องกันหน่อยนะคะ นี่
ขอโทษทีนะคะทุกคนทำพังไปแล้ว
โอ้
ไม่ได้
โอ้ ไหนเปิดสิ
โอ้โห มันมองไม่ชัดอ่ะ
เออมันมีไอน้ำเนี่ยลูก อันนี้คือวิวที่เราเห็นจากปลายเตียงของเรานะ นี่ ไหนหนูลองออกไปข้างนอกสิแม่อยากรู้ว่าข้างนอกมองเข้ามาเห็นข้างในไหม ค่ะ วันนี้เราพักกันที่ Stratus Resort นะคะ อันนี้ก็เป็น ห้องโดมแบบห้องใหญ่นะคะซึ่ง
อันนี้เอาไว้เปิดข้างบน
โอเค ห้องใหญ่มันจะมีห้องน้ำในตัวเนาะ อันนี้เดี๋ยว เป็นเต็นท์อื่น ถ้าเต็นท์เล็กเนี่ย มันจะมีห้องน้ำด้านนอก เดี๋ยวเราจะออกพาไปถ่ายข้างนอกนะ เดี๋ยวเรามาสำรวจเต็นท์ใหญ่กันก่อนดีไหมคะ เต็นท์ใหญ่มีเก้าอี้นวดด้วย นี่เก้าอี้นวด สบายไหม
สบาย
ส่วนห้องน้ำที่อยู่ในตัวก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ ไม่มีประตูกั้นนะทุกคน นี่ จ้านจานเขาก็จะเป็น โซนสุขภัณฑ์ โซนล้างมือนะ แล้วก็อันนี้ห้องอาบน้ำ นี่ห้องอาบน้ำ ข้อดีนะคือ รู้สึกว่าเขาทำความสะอาดแล้วมันก็หอมดี ไม่มีกลิ่นอับนะคะ
โอ้
ไม่มีกลิ่นอับใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าไม่รู้ว่า ยังไงดีรู้สึก
อันนี้คืออะไรอ่ะแม่
นาฬิกามั้งคะ
นาฬิกา
บอกเวลา รู้สึกแปลกๆตรง ห้องน้ำมันไม่มีโซนกั้นกับเพดานไง นี่ นี่ก็ วิวจะไม่เท่าเดอะพาวเมื่อวานนะ แต่ก็ได้บรรยากาศ อีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน ค่ะ ป้าเราออกไปดูข้างนอกกันดีกว่าคริสตัล เราออกไปเดินเล่นข้างนอกไหม นี่ก็คือวิวด้านนอกนะคะ Stratus เนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็น เป็นเลเวลหนึ่งสองสามสี่ห้าเนาะโซนที่เราอยู่คือ โซนเต็นท์ใหญ่ คืนละสองพันจะอยู่ห้องบนสุด อันนี้คือห้องเราที่รีวิวไปเมื่อกี้ ส่วนนี้ มันจะลดหลั่นกันลงไปนะก็ เป็นโดมเล็กโดมเล็กเนี่ยจะเป็นห้องน้ำ แบบด้านนอกนะคะในโดมจะไม่มีห้องน้ำนะคะ อันนี้คือวิวนะ โอ้
ไม่เล่นลูกได้เลย
เดี๋ยวเราเดินไปสวัสดีป้าปอนกันดีกว่า เดี๋ยวเรามาทักทายป้าปอนหน่อย เราจองกันไว้สองห้องนะ อุ๊ยเปิดมาพอดีเลย ไฮ
อ่าสวัสดีค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะเป็นไงบ้างคะ ห้องก็
อ๋อโอเคค่ะ
ฟิลเดียวกันนะคะมีเก้าอี้นวดเหมือนกัน ข้างนอกมองเข้ามาเห็นนะป้าปอนเห็นเรา
หมายถึง
เขาข้างในข้างนอกเขาจะเห็นเรา
เห็นสิมันใสโปร่ง
<laughs>
เปิดยังไงเนี่ย
เสียบปลั๊กหรือยังข้างหลังเสียบปลั๊กปะ
เออ ลองนวดดูซิ
เดี๋ยวจะไปนวดอยู่ นี่
ลูกไปไหน
อันกระโดดอยู่บนเตียง
หนีบคอใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ปินบอ
เออเอาเห็นอะไร
นวดยังเปิดหรือยัง
ยัง
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเหมือนมันเอ็นหรือเปล่า
เออมันจะเอง ไฟจะดูดใช่ไหมเนี่ย
ไม่ดูหรอก
เออ อันนี้คืออะไร อ๋อสะโพก
โอ
โอ้ย้เก๋เธอ
<laughs>
<laughs> มีได้อันนี้แหละ
โอเค
<laughs> มีอันเนี้ยได้
ถ้างั้น ไม่รบกวนป้าปอนะคะป้าปอนใช้เวลาว่างกับเก้าอี้นวดนะคะ
เออ
เดี๋ยวปิดประตูให้นะ
จ้าขอบคุณมากค่ะ
See you จุ๊บ ที่พักนะ วิวนะถ้ามองสูงๆก็โอเคสวยเราชอบเห็นหมอกอยู่ลิบๆ สำหรับ Stratus Resort ก็ จะเป็นที่ที่ธรรมชาติจริงกับธรรมชาติปลอมอยู่ร่วมกันอย่างลงตัว <laughs> เดี๋ยวเรากลับไปห้องเรา ลูกฉันทำอะไรอยู่นะ อุ้ยเดินลงไปดูข้างล่างสักหน่อยก็ดีนะ เดินลงมาดูข้างล่างนิดนึงนะทุกคน โซนนี้เนี่ย มันก็จะแบ่งเป็นโซนที่พักเนาะ โซนเมื่อกี้ตรงนู้นจะเหมือนร้านอาหารที่กินข้าวแล้วก็มีชิงช้ากรุบกริบเล็กน้อย จะนอนที่ใหม่ก็ยังนึกถึงเดอะพราวอยู่ไม่ห่าง สำหรับอาหารที่นี่เนี่ยขอบอกว่าเขาทำรสชาติค่อนข้างดีเลยนะคะ รสมือแม่ครัวเนี่ยใช้ได้เลย จะมีทั้งอาหารตามสั่ง มีชาบูหมูกระทะ สั่งได้ค่ะ ราคาก็ไม่แพงจนเกินไปสมเหตุสมผลนะคะ สั่งทานที่รีสอร์ทจะได้ไม่ต้องออกไปทานข้างนอกให้เหนื่อยเสียเวลาค่ะ นี่ต้มยำกุ้งน้ำข้นนะ อร่อยค่ะ คนสวยจะไปไหนจ๊ะ ทำไมหนูถึงสวยจัง อุ๊ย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  หนูจะไปไหนจ๊ะ มาขอกินหรอ ก็จบคืนแรกแบบไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะ พอกินข้าวเสร็จก็แยกย้ายกันไปนอนค่ะ ขอแนะนำว่าใครจะมาพักที่นี่เอาสเปรย์กันยุงมาด้วยนะ เอาละค่ะ มาดูรายอาหารเช้ากันบ้างนะคะ สำหรับที่นี่เนี่ยเขาจะเป็นอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ต์นะทุกคน ก็มีข้าวต้ม มีอาหารไทยเป็นข้าว แล้วก็มีแกงหนึ่งอย่าง ผัดหนึ่งอย่างนะคะ มีน้ำส้มน้ำเปล่าชากาแฟขนมปังปิ้ง สลัดเอาไว้ให้บริการค่ะ ใครชอบอะไรก็เลือกทานได้เลยนะคะ สำหรับอาหารไทยอย่างที่บอกไปรสชาติดีใช้ได้ค่ะ นี่ผัดพริกแกงอร่อยนะ ส่วนเรื่องวิวเนี่ย ดีเลยนั่งกินข้าวไปแล้วก็มองวิวทิวเขาไป สวยมากค่ะ สวัสดีค่ะ น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับทริปนี้เขาค้อกับสามสาวจ้า วันนี้ก็จะมารีวิว อ่า Stratus Resort เนาะถ้าใครชอบบรรยากาศแบบวัยรุ่นวัยรุ่น สนุกสนานเนี่ยที่นี่ใช่แนะนำนะคะ ถ้าใครชอบบรรยากาศแบบสงบสงบธรรมชาติวิวกว้างๆ จะแนะนำเดี๋ยวพราวมากกว่า แต่ละที่ก็มีข้อจุดเด่นต่างกันนะ ก็อย่าลืมนะกดไลค์ Subscribe หรือถ้าชอบใจจะกดแชร์ให้แม่ด้วยก็จะดีใจนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบทริปไปก่อนเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ทริปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย